สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่ขนสู่ม่องสู่บอนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เจอเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับซอกแม่น้องวายุเนาะ มื้อนี้เราได้เมนู เป็นตาจัดจ้านจะปะอยู่แล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นี่เราเต้น มะม่วงมันแต่ป้า เขาเอิ้นมะม่วงไปเลิกอ่ะ
มะม่วงกิน
อย่างมันก็ค่อนข้างลายกว่ามะม่วงกับอันนั้นเขานี่พี่น้อง
มื้อนี้เนาะเราได้เมนู ของเปรี้ยว บ่แม่นของส้มเด้อพี่น้องของเปรี้ยว หันส้ม
แก้ง่วงพี่น้องแก้ง่วง
ขันส้มนี่มันมันมีปานหรือเปรี้ยวโลด แก้ง่วงนอนจากปุดไปเพื่อจะอดหลับอดนอน นี่พี่น้องหมักม่วง พี่เหรอ
หมกสี
มะม่วงสีพี่น้องมันสิเป็นไหวกว่ามะม่วงธรรมดาเฮาเนาะ มามาพี่น้อง แม่น้องวายุเอามาจากต้นได้พี่น้องนี่นะพอ
สดๆร้อนๆเลยพี่น้อง
เฮาก็มาหอด แต่ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินส้ม คุ้ยปลาแดก โอ้ยว่าแล้วน้ำลายแตกเด้
แช่น้ำเกลือก่อนบ่
ล้างน้ำแล้วอย่างมันหลาย พ่อน้องวายุสิโสซีมือก้อยแจ่วปลาแดกให้แม่น้องวายุกินพี่น้อง
ลงมือเองพี่น้องเลย ลงมือเองลงมือเองปลาแดกปลาแดก ก้อยปลาแดกพี่น้อง
หอม เอาตอนนี้ติอย่าเอาน้ำลาย
สีตอนบ่
แมนปลาแดกมันน้ำแล้วมันคุยบ่คัก
หมักสีตอนบ่พี่น้อง
แมนแมน โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องว่าได้ ใส่ผง นัวลงไป ให้มันนัวนัวแน่
นัวแล้วซ้ำนี้ก็
โอ้พอน้องวายุก่อนอันนี้ไม่ได้เรื่องเลยพี่น้อง
เผ็ดเยอะ
อืมอืมเม็ดสังเกตเบิ่งเม็ดอืม
ไม่ได้เลยโคโค่เลย โคโค่
งานนี้มีแสบอีกแล้ว หมดแล้ว สิแสบท้องหรือสิแสบหยังล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำตาลนี่ระดับสามบุง
มันสิพอบ่
แม่น
น้ำตาลนี่มีขอยหวานเนาะ
โอ้ยแมลงวันก็ได้เนาะ ยะนำผู้คนแท้
มีขอยหวานเกิน
ๆเอาใส่อีก
น้ำตาลแดงได้น้ำตาล ขาว
ใส่ผงนัวลงไปอีกนิดนึง ให้มันนัวนัวแน่ โจกโจกโลด
พร้อมสิหมดก่อน
นี่พี่น้อง ถุงมันครึ่งโหลนั่นนะเพาะ ครึ่งโหลนะกินสามมื้อหมดหมดพิลึกพิลั่นพี่น้องเอ้ย กินนะเดียวรอ
ชิมก่อน
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
อืม
แซ่บ มีแซ่บ
ยังมีเผ็ดเลย
โรยด้วย มะม่วงพี่น้อง
ไม่ได้เปลือกไม่ดอกเลย
อืมพี่น้อง คุยเป็น โอ้ยเป็นตากินเด้ โอ้ยสมาเป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมามา กินนำกันพี่น้อง
โอ้ย ตัวมันอ้อมกระโต
อืมมะม่วงน้อย
ฉันจะกินดอกเลย
คุยแจ่วปลาแดกนี่ซะแม่นมันแซ่บพี่น้อง หอมหุยหุย เป็นตาผักนี่หอมหุยหุย
หอมห้อย
<laughs> หุยหุยวะ
ๆนี่พี่น้อง
มาพี่น้อง มากินส้มนำแม่น้องวายุเด้อ กินสองขนมื้อนี้พี่น้อง มากินเป็นหมู่กันได้เด้อพี่น้องเด้อมา
สบายดีหรอพี่น้องมามาพี่น้องกินส้มนำกัน
หมากม่วง
เปรี้ยวปากพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไปอยู่มาก็คิดยาส้มยากินเลี้ยวไป
สบายดีพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามเนาะ ช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
สังเกตเบิ่งมะม่วงครับพี่น้องกินหมดอยู่บ่สองคนนี่
มันไม่ส้มนะนี่พี่น้อง
นวดเป็นกระบิ้งเนาะพี่น้อง จังคัก
อืมกรอบ
อืม
กรอบเนาะ
พี่พี่น้องอืม เออ
จะเดี๋ยวไปสีหยาบเนาะ
ตั้งแต่กินมะม่วงนี่มาเนาะ พวกนี้แสบอีหลีพี่น้อง แต่ก่อนเคยกินน้ำมันเป็นมะม่วงสีป้อมๆเนาะ
เมนคิว
อันนี้มาย่างเป็นนี่แสบเด้อพี่น้อง
กรอบ
เบิ่งเบิ่งมีอ้อเลยว่ามะม่วงสีหรือมะม่วงน้ำบ้านเฮา กรอบดีพี่น้อง
กินสองคน พี่น้อง
อืมอืม คักๆพี่น้อง
มันไม่เป็นอย่างนะ
อืม ไม่มี
ปกติมะม่วงหมูมันต้องเป็นอย่าง
มันจะจางบ่เจียวเขานี่บ่ น้องเอ้ย
น้าหมีไปซะบ่
นี่พี่น้อง คำเดียวคำเดียวเลยแซ่บ
มันจะส้มนะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แบบมีชนะจะไปเอามาเมื่อเนาะ
หยาบ
อืม ตั้งแต่กินมะม่วงอันนี้มาพี่น้องเห็นกกนี้เด้อแซ่บดีพี่น้องเลย
ไม่เพื่อเอามาจากเขาเนี่ยแกมาป้อมบ่อน
มันจะส้มสีมึงเนาะ เป็นแล้ว
ซื่อๆอย่างนี้เจ๊
ซื้อกันบ่ เออแสดงว่ารู้ว่าเป็นย้อนเราไม่กินมามงอันนี้เฮิงบ่เนาะ
กินแซ่คืนจังเลย
หลายปีแล้วพี่น้องไม่ได้กินมะม่วงอันนี้นะ
แล้วเสียงดัง ไปเปิดมาแม่กินส้มเนี่ย
ที่แบบเป็นย้อนแสนี่มียังเนาะ
พี่น้องแม่นะคุยแม่น้องวายุนะคุยตอนแต่สดเลยพี่น้อง
ของโปรดประโยชน์เยอะพี่น้อง ก็มีคุยมีแซ่ด้วยพี่น้อง
เอ้าไม่ได้กินสุกเหรอ
อืม
ค่ะ
ยังได้แจวเหมือนก้อนพี่น้องเอ้ยมันอันนี้เนาะ มันคักแล้ว สีตอนประแดพี่น้อง
กระปิ้งอะข
สีแบบจ้าๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
ำเอาตาปั๊บเลย
อืม ครับครับ
กรอบมั้ย
อืม
ประมาณโลนึง
ถ้ามันเท่าแขนนี่มัน
กินไม่ได้มันแพง หมู
อืมแสบดีพี่น้อง พอดีส้มมีแหงพี่น้องพอดีพอดีจำนี่ ปอตัว ปากกระดีปากกระเดิดนี่พี่น้องเลย นี่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม
ไม่ได้ยินเอากุนว่า ปานม้ามันเลย
นี่คือมาพี่น้อง มากินน้ำนั่นเลย ดัง
เราชื่อยำกรอบๆมั้ย
นี่น้องโอ้ขักอะไรเนาะ ว่าเครื่องว่าเครื่องตักน้ำมันขักอีดีเพ่
กินได้นะ มือแรงนะเอาห้องน้ำก็ไม่ทัน
จองห้องน้ำแล้วไปมา โง่มาไว้แท้
หลบแม่คุณมันจะมากินน้ำนะฮะ ลบโง่จะกินน้ำ
สองคนก็แซ่บพี่น้อง สองคนก็แซ่บคือเก่า อืม
กินกัน
บ้าน คักคักพี่น้อง
ขับ
คักอะไร เลือกเอาแล้วนะมาหมงนะพี่น้องผ่าไว้แล้ว เยอะบิ่งเลยจับเอายะน้อยยะลง
แขน
ลงอีดีก็ได้พี่น้อง บิ่งลงลงก็ได้
สีมันก็มาลุง
มาลงมากินมาน้อยสักก่อนพี่น้องสีมาลง นั่นว่า เอาไปคำเดียวเนาะ
เรียบแต่
คำเดียวต้องตอน เจอตอนเราได้พี่น้องเลย
กลางสับจะปะซะ กินส้มมั้ม
ถ้ามันเต็มเต็มแล้วพี่น้อง
เอาบ่วงสูตรซะ
อืม อืม คักๆพี่น้อง
จำจำมาทิ้ง บ่ตอนเส้นลายน่ะ
ตอนไปได้กับมือแล้วพี่น้อง เชียร์ชิ้นน้อยก็ได้
อ้าวอ้าว
แซ่บจนเลยเรนนิ้วมือพี่น้องนะ ว่ามันแซ่บ
น่าเกลียดเนาะ
มันแซ่บเนาะ อ้าวหลุดมือพี่น้องเลยสดเอาก่อน นี่พี่น้อง
เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เพื่อพารีวิวนะพี่น้องเนาะ ซอยเสียซอยดันช่องใหม่เด้อพี่น้อง ช่องแม่น้องวายุซื้อง่ายๆมาพี่น้อง ผ่าแล้วเนี่ย
ยังกินอยู่พี่น้อง
เนี่ยแม่น้องวายุไปคุมกล้องกับพี่น้อง สบายดี
บายเด้อพี่น้อง
ปิดเลยค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ อิ่มยังไม่อิ่มเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิกินต่ออยู่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเนาะ ซอยเสียซอยดันได้เด้อพี่น้อง กะซันกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแหงเมื่อสุขุสุขคนร่ำรวยเนาะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
ไปแล้วพี่น้อง เผ็ดแหงสบายดี
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ